ครับสวัสดีครับวันนี้พบกับสิทธิศักดิ์นะครับหนึ่งหกแปด พยากรณ์แฟนเพจนะครับซึ่งวันนี้ จะมาพยากรณ์นะครับเส้น ที่เขาเรียกว่านะครับ เทพคุ้มครองนะครับเป็นแบบไหนนอเทพคุ้มครองนะ บางคนก็ไม่เคยเห็นนะครับว่าเป็นยังไงนะครับ ก่อนอื่นนะครับมาดูเส้นหลักก่อนนะครับในลายมือของเรานะครับก่อนที่จะไปถึงเส้นเทพคุ้มครองนะครับ เส้นแรกนะครับในลายมือของเรานะครับตาม ในส่วนของหัตถศาสตร์นะครับหรือการดูลายมือการพยากรณ์ลายมือนะครับเส้นนี้ที่เกิดขึ้นนะครับอยู่ระหว่างนิ้วโป้งนิ้วชี้นะครับลากผ่านลงมาเส้นนี้ก็คือเส้นชีวิตนั่นเองนะครับ เส้นชีวิตนะครับ ดีหรือไม่ดีเนี่ย ขึ้นอยู่ปัจจัยนะครับสองอย่างนะครับ ปัจจัยแรกก็คือลายเส้นลายมือนะครับ ถ้าดีนะครับก็จะคมชัดลึกนะครับ แล้วก็ไม่มีเส้นตัดนะครับด้านนี้ด้านข้างเนี่ยไม่มีเส้นตัดนะครับคมชัดลึกนะครับ อันนี้เขาเรียกว่าเป็นลายเส้นหรือลายมือที่ดีนะครับ ส่วนเส้นที่ไม่ดีเป็นยังไงนะครับลักษณะลายมือลายเส้นนะครับของเส้นชีวิต ถ้าไม่ดีนะครับก็จะเป็นลักษณะเป็นเกาะนะครับเป็นเกาะก็คือเป็น เส้นวิ่งลงมาแล้วก็เป็นเกาะนะครับแล้วก็มาโผล่อีกทีหนึ่งนะครับเป็นคล้ายๆกับ กลมๆในเกาะนะครับหรือเป็นลักษณะของโซ่นะครับที่ไม่ดี ถ้าลักษณะเป็นเกาะนะครับ หรือเป็นโซ่ก็จะเกี่ยวกับในส่วนของ เรื่องของโรคภัยนะครับโรคภัยไข้เจ็บเข้ามาเบียดเบียนไม่ว่าจะเป็น โรคเกี่ยวกับระบบลำไส้นะครับโรคเกี่ยวกับระบบกรวยไตนะครับโรคเกี่ยวกับ ในส่วนของระบบ นี่แหละการปัสสาวะอะไรนี่แหละนะครับเกี่ยวกับนี่แหละ ก็จะเกี่ยวกับโรคเกี่ยวกับภัยลักษณะแบบนี้นะครับ ลักษณะที่สองนะครับ ก็ เส้นที่ไม่ต่อกันนะครับของเส้นชีวิต อันนี้ก็จะเป็นการพยากรณ์เส้นที่ไม่ดีก็คืออาจจะมีการบาดเจ็บนะครับอาจจะมีเรื่องของอุบัติเหตุเกิดขึ้นนะครับกับชีวิตของเรา อันนี้ก็เลยเป็นลักษณะของเส้นที่ไม่ดีนะครับ ต่อมานะครับ เป็นเส้นในส่วนของเส้นสมองนะครับเส้นสมองก็จุดกำเนิดก็ มาจากนิ้วโป้งนิ้วชี้เนี่ยนะครับเส้นเดียวกันนะครับแต่บางคนนะครับบางกรณี ที่เส้น ไม่มาจากเส้นเดียวกันก็คืออยู่ข้างๆนี่แหละนะครับแล้วก็วิ่งลงมา ลักษณะนี้ก็เป็นเส้นสมองเหมือนกันนะครับแต่ว่า ลักษณะลายมือลายเส้นแบบนี้ก็จะเกี่ยวกับ ในส่วนของ บุคคลคนนั้นนะครับก็จะไม่ค่อย เชื่อฟังนะครับพ่อแม่นะครับถ้าเป็นบุตรนะครับก็จะ บอกยากนิดนึงนะครับเขาก็จะคิดมีแนวคิดเป็นของเขาเนี่ยเป็นส่วนใหญ่นะครับมีวิธีการคิดมีตรรกะต่างๆนะครับถ้าเป็นลักษณะ ที่อยู่ห่างจากเส้นชีวิตนะครับ แต่วันนี้ก็คืออยู่ใกล้กับเส้นชีวิตหรือเส้นเดียวกันนะครับ วิ่งเข้ามา อันนี้ก็คือเส้นสมอง ลักษณะเส้นสมองในบางคนเป็นลักษณะแบบนี้นะครับ นะครับพ่อแม่พี่น้องดูนะครับ แบบนี้แสดงว่าความคิดความอ่านนะครับ หรือความเฉลียวฉลาดเนี่ยไม่ค่อยเฉลียวฉลาดนะครับ แต่ว่าถ้าใครนะครับมีเส้นในส่วนของสมองไกลนะครับ วิ่งมาไกลเลยละลักษณะแบบนี้นะครับ ก็จะแสดงว่าบุคคลคนนั้น มีความคิดความอ่าน มีความเฉลียวฉลาดสูงนะครับ รู้เท่าทันคน อันนี้ก็จะเป็นในส่วนของเส้นสมอง อีกเส้นหนึ่งนะครับ เขาเรียกว่าเส้นใจหรือเส้นจิตใจนะครับ จุดกำเนิดก็อยู่ใต้นิ้วก้อยเนี่ยนะครับ วิ่งขึ้นมานะครับ วิ่งขึ้นมา บางคนก็หยุดอยู่ตรงนิ้วกลางนี่แหละ นิ้วกลางคืออะไร นิ้วกลางก็คือใต้นิ้วกลาง เขาเรียกว่าเนินเสานะครับ ลักษณะแบบนี้ก็จะทายว่าบุคคลคนนั้นนะครับ ลักษณะแบบนี้ก็คือเป็นคนที่ชอบอยู่คนเดียวนะครับ เจ็บตัวอยู่คนเดียวทำอะไรก็อยู่คนเดียวนะครับ ไม่ค่อยชอบเข้าสังคมนะครับ แต่ลักษณะลายเส้นของใครที่วิ่งขึ้นมาเนินพฤหัสนะครับ ลักษณะแบบนี้ก็จะพยากรณ์ได้หลายแบบ แบบแรกก็คือลักษณะนี้นะครับ ก็อาจจะมีโอกาสที่จะได้เป็นเจ้าคนนายคนนะครับ และเส้นที่วิ่งเข้าแบบนี้นะครับ สองก็คือนะครับ ก็จะเป็นบุคคลที่มีมนุษยสัมพันธ์ดีนะครับ ก็จะมีเพื่อนฝูงเยอะนะครับ แต่ว่าเส้นวันนี้ที่จะมาพยากรณ์เขาเรียกว่าเส้นเทพคุ้มครองเป็นยังไงนะครับ เส้นเทพเทพคุ้มครองก็คือลักษณะอยู่ข้างๆเส้นชีวิตนะครับ เส้นชีวิตแบบนี้นะครับ เส้นเทพคุ้มครองก็เป็นอย่างนี้นะครับ ดูลักษณะลายมือลายเส้นนะครับของท่านนะครับ อันนี้ก็คือเส้นเทพคุ้มครองก็คือเป็นลักษณะที่วิ่งข้างๆนะครับ เส้นชีวิตนะครับ ซึ่งลักษณะบางคนเนี่ยอาจจะเส้นชีวิตขาด แต่ว่ามีเส้นเทพคุ้มครองอันนี้ก็ถือว่าดี เพราะว่าในส่วนของการผ่อนหนักเป็นเบาหรืออุบัติเหตุแรงๆอาจจะไม่เป็นอะไรเลยนะครับ อันนี้ก็จะเป็นอีกเทคนิคหนึ่งหรือเป็นเส้นอีกเส้นหนึ่งที่ดีนะครับ กับลายมือ เดี๋ยวเรามาฟังคำพยากรณ์กันว่าลักษณะเส้นเทพคุ้มครองนี้คืออะไรนะครับ เส้นเทพคุ้มครองนะครับ เขาบอกว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครองนะครับ เป็นเส้นที่สิ่งศักดิ์สิทธิ์นะครับ ไม่ว่าจะเป็นสิ่งที่มองไม่เห็นบ้างนะครับ หรือมองเห็นบ้างนี่ก็คือสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหมดนะครับ อันนี้ก็จะถือว่าคุ้มครองคุ้มภัยนะครับ ป้องกันเรานะครับสองก็คือญาติผู้ใหญ่นะครับ ให้การนะครับอุปถัมภ์ค้ำชูนะครับ อันนี้ก็จะเป็นอีกแนวหนึ่งนะครับ ที่ฉีกบทกฎเกณฑ์ออกไปนะครับ ในส่วนของเส้นเทพคุ้มครองนะครับ ก็คือผู้ใหญ่นะครับ บริวารหรือผู้ใหญ่ของเรานี่แหละนะครับ ปู่ย่าตายายลุงป้าน้าอาต่างๆนี่แหละนะครับ ก็จะเป็นบุคคลที่อุปถัมภ์ค้ำชูเรานะครับ ให้เราประสบผลสำเร็จนะครับ มีเงินมีทอง อันนี้ก็จะเป็นลักษณะนี้ที่เขาเรียกว่าเส้นเทพคุ้มครองครับสำหรับวันนี้การพยากรณ์ในส่วนของเส้นเทพคุ้มครองนะครับ ก็ขอจบนะครับ ในส่วนของการนำเสนอเพียงเท่านี้ หากใครนะครับ อยากจะดูในส่วนของการพยากรณ์ก็ สามารถดูได้นะครับ มือเราแล้วก็มือเพื่อนนะครับได้นะครับปู่ย่าตายายได้นะครับ อันนี้ก็จะเป็น คำพยากรณ์ นะครับในส่วนของเส้นเทพคุ้มครองสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ